แล้วนะหนึ่งสองสาม
สวัสดีค่ะ พวกเรา PEPPERX ค่ะ
ใช่
ไม่บอกด้วยว่าร้อน สวัสดีค่ะพวกเรา Pepper X ค่ะ
พวกเรา
วันนี้เรามาทำอะไรกัน
มาเที่ยวตลาดน้อย
เคยมากันปะ
ได้ค่ะ ไม่เคยเลยแต่ว่าอยู่ใกล้บ้านอีกแล้ว
ใกล้บ้านอยู่อีกแล้วแต่หนูเคยมานะตอนเด็กแต่ว่าหนูจำไม่ได้ว่ามันคืออะไร
อีกแล้วเหรอ เซียล่ะ
ไม่เคยมาเป็นคนราชบุรี
โอ้ พี่ก็เป็นคนอุบล
แล้วเคยมาไหม
ไม่เคย
อ้าว
อ้าว
หิวแล้วค่ะทุกคน
เราจะไปไหนกันอะ
นู่น
เรามีร้านแล้วเหรอ
เรามีเล็งๆไว้แล้วเมื่อกี้
ไหนน้ำใสเห็นร้านอะไรอ่ะ
มันเป็น feel แบบภัตตาคารจีน feel แบบติ่มซำอะไรอย่างงี้
ใช่ร้านนี้ปะกลับกล้องยังไงนะ
กลับอย่างนี้ปะกดสองทีปะ
กว้านสิวกี่ไปกะ
วันนี้นะคะแล้วก็จะมาตะลุยกินกันที่
ตลาดน้อย
ตลาดน้อย อันนี้ก็เป็นร้านแรกก็คือร้านอะไรนะ
ร้านแรก
ภัตตาคารกวางซิวกี
ภัตตาคารกว้างสิว
แต่ว่าตอนนี้แอบหิวกันไหมคะ
หิวมากยังไม่ได้กินอะไรเลยค่ะเช้า
จีนเก
วิราดหน้า
มาร้านจีน
มาจีนอาจจะยังนะ
อะไรคือกุ้งขาเป็ด
ลองไหม
Shrimp dumpling with duck feet
ก็ขาเป็ดอ่ะ
จากฟีด
Duck feet
I don't think so. No, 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 no. I don't think so. No, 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 no. It's never, ever, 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 ever gonna happen. I don't think so. No, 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 no.
ดูน่าอีนะ
I don't think so. No, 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 no. It's never, ever, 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 ever gonna happen.
โอ้ย เริ่มเยอะเริ่ม เยอะ
I don't think so.
เราเริ่มจากตรงไหนกันดี
ที่เปิดเลย
เออ
โอเค
อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ
เต้าหู้ห่อกุ้ง
ฟองเต้าหู้
ฟองเต้าหู้ฟองเต้าหู้
ฟองเต้าหู้
ฟองเต้าหู้ของ
ต่อ
แต่ว่าบรรยากาศร้านเนี้ยก็คือแบบบอกตามตรงก็คน
คนเยอะมาก
ค่อนข้างเยอะอะ
เหมือนอยู่ที่จีน
ถูก
แต่ว่าได้ยินว่าร้านนี้ก็เปิดมานานพอสมควรแล้วประมาณ60 ปีได้แล้วอ่ะ
แต่เข้าใจนะว่าทำไมถึงเปิดได้นานขนาดนั้น
เพราะอร่อย
อาหาร
ใช่แล้วบริการดีด้วยค่ะทุกคนแบบเขามีเสิร์ฟทุกโต๊ะนะคะติ่มซำให้เลือก
อันนี้อร่อยชอบอ่ะ
จริงเอ๊ะแต่พี่แพ้กุ้งไม่ใช่เหรอ
พี่กินยาดักแล้ว อันไหนนะที่ซินเซียแนะนำอ่ะ
อันนี้คือฝันโก
เออ
ฝันโก
ฝันโกนะคะทุกคน
มาแล้ว
บะหมี่มาแล้ว
ใช่อันนี้อะไรนะเราสั่งอะไรนะ
บะหมี่ผัดแห้ง
บะหมี่
ขออนุญาตจบเลยนะคะ
อร่อยยัง
เฮ้ยคุณแม่
รสชาติคุ้น
เส้นเหมือนเส้นบะหมี่เลยแต่ว่ารสชาติไม่เหมือน
เส้นเหมือนเส้นบะหมี่ลูกมันเป็นบะหมี่
เส้นบะหมี่
แป้งเขากรอบเอา
คำเดียว
แต่ว่าถ้าพูดถึงการทำเหมือนที่จีนนะทุกคนเพราะว่า
เออ
คือจริงๆเพราะว่าจีนเขาจะติดเหมือนแบบกลิ่นถั่ว
อ๋อ
ข้างในไส้
ประสบการณ์ผู้มีประสบการณ์จริง
โอเคตอนนี้เราอีทเสร็จเรียบร้อยละ
ฮัลโหลฮัลโหล
น้องลูกน้ำใสไปไหน อันนี้น้องน้ำใสเก๋นะ มีแบบผ้าผูกผมผ้าผูกผม
เพราะว่าหัวฟู
เอ้า
แต่เราเขาเก็บบิลนะโอเคเรากำลังไปร้านต่อไปกันนะคะเมื่อกี้ของคาวแล้วต้องกินของหวาน
วันนี้น้ำหนักเราต้องขึ้นแน่ๆ
ขึ้นแน่ๆอ่ะคนละอย่างน้อย1 โล
วันนี้เรามาทั้งวันเราจะกินทั้งวัน
อันนี้คือแบบขอบอกใช่ค่ะ
ใช้เสียงในหัว
วันนี้ก็คือพยายามหาร้านที่แบบว่าไกลๆกันหน่อยได้ไหมอยากเดินย่อยอ่ะคือถ้ามันติดกันก็อาจจะ
แค่ร้านแรกก็อิ่มแล้ว
กินแฟตจริง
หรือเปล่า
คือ
โอ้
นั่นแหละอยู่อย่างนั้น
Why, oh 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 why, why, oh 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 why.
แต่ว่าแบบทาร์ตไข่เขาน่ากินจริง
เหมือนน้ำใสเลยดูสิอันเนี้ย
แต่รู้เลยว่าแบบทาร์ตไข่เขาน่าจะอร่อยเพราะว่าถ้าแบบสังเกตนะทุกคนทุกอันจะไม่แตกเลยหน้าทาร์ตไข่จะไม่แตก
ได้มาแล้วขอบคุณค่ะอยากทราบได้ไหมคะว่าแบบทำไมถึงชื่อร้าน Green Bake คะ
เพราะว่าแม่ค้าชื่อกรีน
อ๋อ
จริงเหรอคะ
เลิศ
ไปอ่ะ
นี่อันนี้เค้ก
กล้วยหอม
โยเกิร์ต
ไม่เคยได้ยินเลยว่าแบบ
มันใส่โยเกิร์ตอ่ะ นี่คือเราอยู่หน้าร้านเลยนะคะทุกคน
เป็นไงบ้างคะ
มันไม่ค่อยหวานทุกคน
อืม
แบบนะกัดไม่ได้
กระดาษ
คนมีอายุหน่อยอาจจะชอบกิน
<laughs> อ้าว
ไม่ใช่
แล้วหนูชอบหนูบอกว่าหนูชอบนะ
ไม่ใช่แบบซื้อฝากกับคุณยายอย่างเงี้ย
อ่าคือเพราะว่ามัน
น่าจะชอบเพราะมันไม่ค่อยหวาน
ไม่ใช่มันหวานน้อย
อุ้ยคุณ เอออยากกิน เนี่ย นะคะทาร์ตไข่ซื้อมา2 ชิ้น
เรา ASMR หนูร้อน
อ่ะเอาก่อนเลย มา อุ้ยทุกคนควันขึ้น
อืม
เห็นควันไหมอ่ะ
คือเขาทำสดใหม่จริงๆอ่ะ
คือหวานน้อยจริงๆแม่ หมายถึงว่าดีจริงๆแม่
อืม
หวานน้อยคือกินง่าย
ได้ไหม ไม่บอกด้วยว่าร้อน พี่จีนคะมันอร่อยมาก
จริง
อร่อยจริงๆค่ะขอบคุณ
คือมันหวานกำลังดีมากมากจริงๆเลิศเลยล่ะ
ฝากไว้เลยนะคะ เราจะไปร้านขนมปังปิ้งเตาถ่านนะคะ
ปิ้งเตาถ่าน
อันนี้กุนเชียงปิ้ง
แอบเลยนิดหน่อย
สวัสดีค่ะ
เรากลับกล้องไง
เมนูแนะนำคือ
นี่ขนมปังปิ้งกุนเชียงพริกเผาหมูหยอง
กลับกล้องไง
กด
ปุ๊บ
ไม่จุดเด่นก็คือแบบว่า ปิ้งเตาถ่านอยู่ไงมันเลยชื่อว่าแบบปังปิ้งเตาถ่าน
ขออนุญาตถามนะคะอันนี้เปิดมากี่ปีแล้ว โอ้
โอ้ชิ้น
เขาบอกว่าถ้ามาตลาดน้อยต้องมาร้านนี้นะ
ใช่ชิ้นละ10 บาท
โอ้โห
10 บาทเองเหรอ
ทุกคนราคาดีมาก
หมายถึงขนมปัง
กลิ่นหอม
หอมมากจริง
30 บาทเองทุกคนได้พริกเผาแล้วก็กุนเชียง แล้วก็ขนมปัง
เฮ้ย กดผิด
เลิศ
เราหลบมากินแอบกินตรงขนมปังก่อน
หอมอ่ะ
ก็ต้องกินตรงนี้ กินให้ดูเลย ว่าอร่อยจริง
หนึ่งสองสาม
I don't think so. No, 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 no. I don't think so. No, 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 no. It's never, ever, ever.
ใช่
ไม่เลื่อน
เออมันไม่เลี่ยน
แปลให้ค่ะมันไม่เลี่ยน
ไม่เลี่ยน อะไร
ไปเราไปร้านอื่นเผื่อด้วยไหมอันนี้เดินกิน
เออเราเป็นอะไร อร่อยนะ
หัวเหม่ง เขามีตากล้อง
หนูว่าหนูถ่ายรูปเลิศ เลิศวิโมเมนต์
เฮ้ย เฮ้ย ตากล้องสวยมาก
หนูก็ว่างั้นแหละ
ตากล้อง
ว้าว
คนเชียร์ <laughs> โอเค ตอนเนี้ยเราก็จะไปร้านอาหารอีกร้านหนึ่ง
ชื่อว่า
ก๋วยเตี๋ยวรู
ก๋วยเตี๋ยวรู ก๋วยเตี๋ยวรู
น้องใส่หาย อันนี้น่ารัก
เราสักนิดไหม ชอบปรับเอาเลย
เฮ้ยอันนี้ก็เลิศนะแต่
อันนี้ค่ะแล้วก็ไปใส่แว่นมาใหม่ละ
ใส่แว่นแล้ว
ใส่แว่นนี่ร้านตรงเห็นไหมอะร้านตรงนั้น
อันนี้นะคะเราเดินมานิดหนึ่งแล้วเราก็เลี้ยวขวานะคะจะมีซอยเลี้ยวขวานี้ ร้านนี้นะคะ ก๋วยเตี๋ยวรู
เอาเมื่อกี้
เมื่อกี้เดินผ่านร้าน
แบบว่า เดินผ่านร้านนิดหน่อยแล้วแบบคนขายเขาขายดีเขาวิเคราะห์รูปหน้าให้ด้วยก็เลยใส่มา
ละ100 บาทเอง
100 บาทถูกๆแต่ว่าใส่ตอนนี้ไม่ได้ขนตาติด
ทุกคนตอนนี้เราก็อยู่ที่ร้านก๋วยเตี๋ยว
รู เดี๋ยวรู้นะคะ
ก็คือถ้าเราเดินมาเมื่อกี้นะคะเราก็จะเห็นหน้าร้านเนาะแล้วก็เดินมาอีกสักนิดหนึ่งแล้วก็จะมีซอย
ถัดไป
แล้วก็เลี้ยวขวา พอเลี้ยวขวาเราก็จะเจอหน้าร้านแบบคนเยอะมากนะคะเป็นที่นั่งแต่ว่าน่าจะอร่อยจริงเพราะคนเยอะมาก
เยอะจริงๆเยอะจริงๆเมนูแนะนำของร้านนี้คืออะไร
เส้นเปาะเกี๊ยวแห้งราดน้ำหมูจ้ะ
เอามาหนึ่งเลยค่ะ แล้วคือประเด็นอะวิธีการกัดของน้ำใสอะทุกคนอะเขาจะใช้ฟันกัดแต่ว่าน้ำใสใช้ หน้ากัด
โอเคตอนนี้นะคะเราก็ได้อาหารมาแล้ว
โอ้ที่เราสั่งไป
เป็นบะหมี่
เส้นเปาะ
เส้นเปาะ
เส้นเปาะเส้นเปาะ สักอย่าง
อะไรสักอย่างเป็นเส้นแบน
แล้ว
ก็เย็นตาโฟ
เย็นตาโฟเส้น
เกี๊ยมอี
นี่โอ้ยน่ากินมาก
เอาเครื่องปรุงได้ไหม
เราชิมเลยไหม
ชิมเลย
เส้นเขาบอกว่าเส้นนี้มันจะเป็นคล้ายๆเส้นหมี่ค่ะแต่ว่าแบบแบนกว่าใช่ปะ
ใช่มันเป็นเส้นแบน หอมมาก
อร่อยแบบไม่ต้องปรุงอ่ะ
เส้นหนึบดีมากเส้นหมูแดงนะน้ำผึ้งทุกอย่าง
หมูแดงอบน้ำผึ้งแต่อร่อยจริง
หมูแดง อบน้ำผึ้ง
แล้วคราวนี้เรามาลอง
เย็นตาโฟ
นะคะเย็นตาโฟเส้นเปาะ
เยี่ยม
ไม่ใช่
เยี่ยมอี
เยี่ยมอีอ่ะ ชิมนะ อร่อยอ่ะเป็นรสชาติเบาๆอันนี้เขาก็จะมี
หมูเหมือนเดิมป่ะ
หมูเหมือนเดิมแต่ว่าเขา เด่นไง
เขาเด่นเรื่องหมู น้ำใส นี่ก็จะยื่นผักให้ฉันกินอย่างเดียว
เร็วป้อน
อาจจะยังนะ ไม่ไหวจริงๆ ใบยังพอได้นะ แต่ว่าก้านไม่ไหว
เหรอก้านกินง่ายกว่า
ก้านมันมีกลิ่นมากกว่าใบนะ
เหรอไม่เคยได้กิน
ก้านมีกลิ่นมากกว่าใบ
ก้านด้วย
หยกแพ้เสียงในหัวอีกแล้วอ่ะ แต่ที่กินไม่หมดก็ไม่ใช่ว่าแบบมันไม่อร่อยนะ แต่อิ่มเดียว
มันอร่อยมาก signature คืออร่อยจริงๆนะ
อันนี้เราจะไปร้านอาหารต่อใช่ไหม
ใช่ เป็นของหวานปะ
อ๋อ บอกแล้วว่ากินแฟต
สำคัญอยากทราบว่าแบบร้านเปิดมากี่ปีแล้วอะไรแบบนี้
น่าจะร่วม100 ปีแล้วมั้ง
โอ้ก็คือเป็นรุ่นต่อรุ่นมาเลยเหรอ
ค่ะตรงที่อื่นเปิดมา2ที่เนาะแล้วตรงนี้มาตรงนี้ ก็คือเฉพาะตรงนี้60 กว่า ตั้งแต่ชาม2 บาท
โอ้2 บาท
3รุ่นแล้ว
ยังสาวอยู่เลย
61
โอ้ยจริงเหรอคะ
แต่
อาหารอร่อยมากขอบคุณค่ะ
จะมากินอีกนะคะ
ขอบคุณค่ะ
มากันเยอะๆนะคะ ร้านก๋วยเตี๋ยวรู ขอบคุณนะคะ
นี่เราออกมาจากเตี๋ยวรูแล้วนะคะทุกคน อิ่มและอร่อยตอนแรกเราบอกเราจะไปขนมครกแต่เราขอแวะย่อยก่อน
โอเค
ตลาดน้อยนี่ก็มีแบบ street art เยอะเนาะแบบสำหรับคน
มุมถ่ายรูป
มุมถ่ายรูปสำหรับคนที่ชอบแบบงาน art นี่มีใครชอบแบบงาน art ไหมในนี้
แอบชอบนิดนึง
แอบชอบเหรอ
ไม่หมายถึงว่า
แอบชอบพี่เหรอ
ไม่ใช่ คือ ไม่มีเขาถ่าย
เอาว่าได้
อาจจะ
1 2 3
อาจจะแต่
อาจจะแต่อย่างนี้ไหม
โอ้
โอเคต่อไป
เราจะไปให้อาหารปลากัน
อยากกินปลาดุกไหม
อาจจะยังนะ
หยกลูกเราทำบุญ
โอ้ยเฮ้ยไม่เอาไม่เอาไม่ได้ให้อาหารแกบินไป
มาให้อาหารปลาลูกมา
ไปถึงถุงเลยโอ้ย
โอ้โหไม่รู้นี่เทเลยลูก
เอาให้สุดแล้วทีเดียวเลยไหม1 2 3โอ้ยไม่ให้ บอกว่าไม่ให้ไง เอ้ย ไปแล้วบ๊ายบาย <laughs> โอ้ยตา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 ยห้องตายห้องก็คือตอนนี้เราโดนจู่โจมใบนกนะคะ ให้อาหารปลาเหมือนกับเหมือนให้อาหารนกไปด้วยเอาจริงๆ
เหมือนพี่มิล่า
นี่
ขนม
ขนมครก
ขนมครก
มีไส้อะไรบ้างคะหรือว่า
ที่ร้านเป็นกะทิอย่างเดียว
อ๋อ
งั้นขอหนึ่ง เราไปยืน
เราไปยืนกินเหมือนเดิม
ไป
ได้มา
ร้านอยู่ตรงอะไรนะ วงเวียนบับเบิลบี
บับเบิลบีนะคะทุกคนเหมือนเดิม
แต่เรากินอันนี้
อันนี้ราคา
คู่30เอง
30 บาทรสมือเราอร่อยที่สุด
ร้อนๆเลยล่ะ อันนี้มันจะไม่มีไส้
มันจะเป็นกะทิ
กะทิล้วน
กรอบตรงนี้กรอบมากเขาเรียกว่าอะไร แป้งข้างนอก
ด้วยความที่เขาทำใหม่อะ
กินอย่างเดียว
คือต้องบอกว่าแบบเราอาจจะ react แบบว่า
ไม่เก่ง
ไม่ได้เก่ง แต่ว่ามันอร่อยจริงๆนะทุกคนความสุดท้ายไปหรอ
พี่หนูยังกินไม่หมด พี่หนูยังกินไม่หมด
กล้วยทอด
เราน่าจะต้องรีบเดินกันหน่อย เพราะว่าตรงนี้วงเวียน
เดินกลางถนนเลย
เรื่องอะไรเลยต้องรีบ
เอาอีกแล้ว น้องหยด
ไม่กลัวรถเนาะ
แต่กลัวหน่อย
เราต้องกด มาแล้วกล้วยทอดกล้วยทอด
กล้วยทอดชุดละเท่าไหร่
จ้ะชุด30จ้ะ
เอาหนึ่งชุดค่ะ
ชิ้นชิ้นเขาเบิ่มๆเลยอ่ะ
เออ
ขอชิมกับ
หูเสียง
เอ
กรอบจริง
ได้อยู่
ฟันอ๋อไม่ให้ กล้วยนะคะ
ลองชิมไหม
เลิศเลยละ
ไปต่อร้านอื่น
ไปกันเถอะ บ้านเซาหิงไทย ไป
ไป
เหมือนหลุดมาอีกโลกหนึ่งอะ ไปไปไป จริง เรามาสั่งอาหารสั่งกาแฟ เอาชาไทยไหม เราจะขึ้นไปบนสระน้ำกันนะคะ
ไม่ถ่ายรูปไหมเดี๋ยวถ่ายให้ ว้าว
ตอนนี้บรรยากาศดีมาก
ถูกเพราะว่าฝนเพิ่งตก
ฝนเพิ่งตกไปตอนนี้ท้องฟ้าแจ่มใส
มันร่มรื่นอ่ะ
มันให้ความสงบอยู่นะ คือใครอยากมาแบบชิลๆนั่งชิลๆก็แนะนำให้มาได้
เลิศเลยแหละ แล้วก็มีขายนงขายน้ำ
ใช่มีคาเฟ่อยู่ตรงนี้ เป็นน้
มันคือคาเฟ่ที่อยู่ในคฤหาสน์จีน
ำใช่
แล้วจริงๆอ่ะมันมีค่าเข้าแบบเป็นบัตรเข้าแต่ว่าบัตรอะเอามาลดค่าน้ำได้
จริงปะเนี่ยเลิศนะ
เก๋
แต่มันร่มรื่นจริงๆนะ
ใช่ เงียบสงบดี ชอบส่วนตัวชอบนะ เพราะว่ามันแบบ
สงบ
ร่มรื่นอ่ะ
ใครชอบแบบว่าแนว art art ถ่ายรูป art art คิด คิดว่าโอเคเลย
จริง ยิ่งฝนตกปล่อย
เออ อันเนี้ยคือบรรยากาศ mood ดีมากตอนนี้
ๆทำให้ง่วงได้ดีเลยล่ะ
ตอนนี้เราก็ไปนอนกันดีกว่านะ
โอเคค่ะ ก็ vlog วันนี้ก็จบไปแล้วเนาะ
ใช่วันนี้ก็มาตลาดน้อยเนาะ
อิ่มมาก
อิ่ม ได้อิ่ม ได้ถ่ายรูป
ถูก
ใช่
เดินดูพวก street art อะไรอย่างเงี้ยค่ะ สนุกมาก
มีแต่มุมสวยๆเนาะ
ใช่
art art
ได้ไหว้พระ
จริง
ปลาไม่ใช่ให้อาหารปลา
ให้อาหารปลาไม่อาจจะยังไม่ปล่อย
อาจจะยังไม่ปล่อย
เออ ก็สนุกดีคือถ้าใครอยากลองแบบอยากเชิญชวนให้ทุกคนลองมาเดินดูเนาะที่ตลาดน้อยอะไรอย่างเงี้ยมีของกินเยอะมาก
จริง
ของอร่อยก็เยอะราคาถูกด้วย
ใช่ถูกกินมาก็ยังไม่ถึง 2,000 เลยปะ
อาจจะไม่ถึง ระหว่างที่เราเดินแบบแต่ละร้านอะชอบร้านไหนที่สุดกันอะ
ส่วนตัวชอบขนมครก
เหมือนกัน นี่ชอบขนมครกเพราะว่ารู้สึกว่าแบบไม่มันแบบไม่มันเกินไปแล้วก็ไม่หวานเกินไปใช่หนูล่ะ
ชอบเตี๋ยวรูนะ
เตี๋ยวรู
เตี๋ยวรูอร่อย
น้องหยกกินคนเดียวเลย แบบโซยโซยน้ำใสล่ะ
หนูชอบร้านนี้เพราะว่าเย็น มันเย็น
นี่รู้สึกว่าตลาดน้อยมีที่ให้เที่ยวเยอะมาก
มีอีก
ยังมีอีกที่แบบเราไม่ได้ไปเยอะมาก เอาไว้ครั้งหน้า
ได้เลย
โอกาสหน้า ก็ถ้า vlog หน้าเราจะไปที่ไหนก็ฝากติดตามด้วยนะคะ ที่ช่องไหน
PLENG Entertainment ค่ะ
เย้
กดไลค์
กดแชร์กด subscribe
กดกระดิ่งกิ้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 งด้วยนะคะ เจอกัน vlog หน้าค่ะ
Oh, why, oh, why, oh, why, oh, why. Oh, why, oh, why, oh, why, oh, why. Oh, why, oh, why, oh, why, oh, why.